นี้เป็นการ collab กันอ่ะ
ครับ
เป็นการ collab กันระหว่างสองเพจใช่ป่ะ
ใช่ครับ The Traveler ซึ่งไม่ได้อัปเดตมานานมากแล้ว
ค่ะ เป็นสายเกียวโตนะคะ
ใช่ครับ แล้วของพลอยเป็นสายอะไร
สาย adventure
สาย adventure นะครับ วิ่งด้วยถ่ายด้วยทำทุกอย่างด้วยนะครับ แต่นี่เป็นไถกินเที่ยวไหว้พระคาเฟ่จะเป็นสาย
ค่ะ
relax ครับ
วันนี้เราก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามาเที่ยวกับ The Traveler แล้วเราจะแบบชิลขนาดไหนนะคะ ไปค่ะ はい。ありがとう。ตงคัตสึมาแล้วเซต A ของเรา พันเจ็ดร้อยแปดสิบ เยนประมาณนี้นะคะ ก็ทั้งร้านก็ขายแต่แบบทงคัตสึเป็นร้านทีเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะขั้นแรกบดงาก่อนนะบดงา <laughs> แล้วก็เทซอสกันนะนี่เนื้อหมูเขาน่าทานมากอืมนุ่มมากเลยอ่ะ อร่อยอืม ใช่ไหมคัตสึดะคัตสึดะโหคนเยอะจัง
ซึดะครับ
อร่อยมาก
ครับ
ร้านนี้ต้องมากี่โมงคะถึงจะได้กิน
คือจริงๆเปิด สิบเอ็ด นะครับ แล้วปกติมาคนจะเยอะมาก เมนูที่เป็นไฮไลท์ของเขาก็คือเนื้อวากิว วากิว เอ ไฟว์ นะครับ ซึ่งเป็นเมนูของเขาอยู่ที่ข้างหน้าเห็นอยู่ แต่ว่าราคามันจะประมาณสัก สามสี่ พันเยน แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดอยากกินแล้วมายังไงก็คุ้ม แต่เซตที่เรากินเมื่อกี้
ใช่
เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเนาะ
พันเจ็ดร้อยแปดสิบเยน
คือไม่เกิน สองพัน เยนก็คือประมาณ สี่ร้อย บาท แต่ว่ามี มี มีหมูชิ้นใหญ่ แล้วก็มี มีหลาย ๆ อย่าง มีปลา มีไข่ คุ้มอะครับ เพราะว่าความยากของการทำของพวกนี้คือกรอบยังไงกรอบให้พอดี แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นไข่อะครับ
อ่า
ไข่เอาไปทอด
แตกเป๊ะ
ทำยังไงให้มันมีข้างในเป็นยางมะตูม เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์ปิติที่มาด้วยกันก็คือว่าเราจะทำยังไงให้ออกมาแล้วปุ๊บกรีดออก แล้วมันเยิ้มแล้วอยู่บนข้าว โรยเกลือซึ่งมี เกลือซึ่งมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสมุนไพรอ่ะนิดหน่อยแล้วจะมีกลิ่นซึ่งอันเนี้ย บางทีคนไทยไม่เข้าใจคือแค่โรยเกลือหน่อยๆเหมือนเวลาเรารับประทานเนื้อครับจิ้มเกลือหน่อยๆแล้วมีกลิ่นพริกไทยเอยหรือว่าสมุนไพรเอยพวกนี้มันจะทำให้แบบชูรสมากขึ้น
อืม
บางครั้งบางทีการทำให้อร่อยเอ่อทางลัดคือผงชูรสทางลัดคือซอสแต่ว่าทางที่บางทีไม่ลัดก็คือว่าเอาวัตถุดิบที่ดีมาผสมกันแล้วมันอร่อยด้วย
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากต้องมาช่วงเวลาดีๆนะคะไม่งั้นเราจะต้องต่อคิวนะคะนี่คือร้านแรกเดี๋ยวเราไปกันต่อไปไหนกันคะ
เราจะไปที่ร้าน Terminal
Terminal
ร้าน Terminal ชื่อเป็นฝรั่งแต่ว่ามันเป็นเป็นร้านที่เป็นอยู่ในอาคารไม้ที่เป็นแบบมาจิยะไม่แน่ใจเมื่อกี้เล่าไปหรือยัง ที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เขากำลังหาบ้านไม้ทั้งหลายเนี่ยกลับมา renovate ใหม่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 
อ๋อ
สำหรับบ้านไม้อันนี้ที่เราไปอะครับเป็นบ้านไม้ในยุคที่ใช้เทคโนโลยีสูงที่สุดคือไม่ได้เก่าที่สุดแต่ว่ามีการใช้ฟังก์ชันแล้วก็มีการออกแบบที่ลงตัวในแง่ของการใช้งานด้วยมีทั้ง emotion แล้วก็ฟังก์ชัน
ไปค่ะ Terminal ค่ะ
เรื่อยๆ อาคารจีนก็จะเรียกว่าจิ๋มแจ้ ปล่อยให้น้ำไหลเข้ามาก็คือมีทั้งน้ำมีทั้งแดดมีทั้งการระเหยออกไป หลักการเดียวกัน
ร้านไม่มีป้ายอ่ะป้ายเล็กมาก
ข้างหน้า ข้างหน้าจะมีเอ่อ exhibition เป็นพวก art นิดหน่อย ส่วนข้างในจะไปดูว่าไอตัวการ การ renovate พื้นที่เป็นยังไงบ้างนะครับ
Terminal Kyoto นี่คือป้ายอันเล็กๆของเรา ต้องสังเกตดีๆนะคะ ตอนนี้เรามาถึงร้าน Terminal แล้วนะคะ คือป้ายเล็กมาก คือต้องสังเกตดีๆ ไม่มีป้ายภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้แล้วกัน เข้ามาข้างในจะเป็นแบบโซนนิทรรศการก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเกียวโตก็ต้องมาจิบชาเขียวนะคะ น่ารักจัง หลังจากที่เรากินชาเขียวกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราขึ้นรถเมล์นะคะ ที่เกียวโตก็ ก็จะเป็นที่รู้กันว่าเราจะต้องแตะบัตรตอนลง ตอนขึ้นไม่ต้องแตะบัตร ก็ เดี๋ยวไปกันต่อตอนนี้แดดกำลังดีนะ น่าจะไปวัด ขณะนี้เราลงจากรถเมล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากำลังไปไหนคะคุณเล็กคะ
ไปวัดครับ
ไปเอาอะไรมา เราเข้าวัดกันเลยเหรอคะ
ใช่
คนอย่างพวกเรา
อยู่ไทยเราก็อยู่วัดมาที่นี่เราก็มาวัดแต่มาดูว่าวัดญี่ปุ่นจะแตกต่างจากวัดไทยอย่างไร
อ๋อ เขาบอกว่าเป็น
รวมถึงวิธีคิดแบบเซนด้วย
วัดเซน ก็ต้องเดินขึ้นเนิน สี่ร้อยห้าสิบ เมตร อันนี้อะไรอ่ะ ดอกบ๊วยเปล่าอ่ะ อุ้ยเนี่ยซากุระ อันนี้ซากุระเหรอคะ โอ้ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ พี่นงเรามีต้นไม้ ต้นไม้ให้เราสิงสถิตแล้ว คราวนี้เรามาวัดกันบ้างนะคะ ก็เข้ามาสวยมากเลยคือเจอต้นซากุระแล้วก็สวนญี่ปุ่นสวย เขาบอกว่าข้างในจะมีหินให้เราได้แบบเขาเรียกว่าเป็นปริศนาธรรมซึมซับก่อนซึมซับ ไปทางไหนล่ะเนี่ย โอ้ สวยจัง สวยเนาะวัดอ่ะ <laughs> ทางเดินก็สวยแล้ว
เวลาเราเข้ามาในสถานที่แบบนี้คือเรามาชื่นชมแนวความคิดในแบบของเซนในแบบของญี่ปุ่น ซึ่งนอกเหนือจากวัดแล้วเนี่ยวิถีแห่งเซน การเคารพธรรมชาติ การชงชา หรือการได้ รู้เรื่องของศิลปะที่มันแบบน้อยแต่มาก แต่ว่าให้ตีความในรายละเอียด อย่างเวลาเราเห็นงานเขียนงานพู่กันจีนอ่ะเราอาจจะเห็นในแบบที่แบบมี detail ในแบบหนึ่ง แต่กับญี่ปุ่นลดทอนรายละเอียดลง แต่เปิดพื้นที่ให้เราได้ตีความหรือจินตนาการมากขึ้น เรื่องทำนองนี้มันถูกซ่อนอยู่ใน ในวัดในปรัชญาของเซนประมาณนี้
เราจะเห็นคนต่างชาติเยอะมาก เออเป็นชาวยุโรปเยอะมาก
ก็จริงๆแล้วมันมีมันมีสิ่งที่มันเป็น เจปองเน่เนาะ
เจ๊ปองเน่
มันมี มันจะมีมันจะมียุคหนึ่งที่ศิลปะของเอ่อญี่ปุ่นโด่งดังมากในตะวันตก เราเคยเห็นงานของโมเน่งานของศิลปะสมัยใหม่ที่ตอนหลังๆไปเป็นศิลปะที่เหนือจริง มันมาจากมังงะของญี่ปุ่น มันมาจากการใช้สีของญี่ปุ่น แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่ ฝรั่งเนี่ยกลับมาชื่นชอบที่นี่ เราเคยเห็นไอ้พวกงานเขียนที่แบบแกะไม้อะไรต่อมีอะไรพวกนี้ครับ ทั้งหมดอ่ะมันก็จะมีรากบางส่วนที่มาจากวิถีของญี่ปุ่น วิถีของเซน วิถีของชา วิถีของซามูไรผสมผสมกันออกมาจนแบบที่เห็น
สวยมาก
อย่างเงี้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ชอบมากเลยอ่ะ
มังกร
มังกร
ในหมอกเมฆ
เมฆใช่
อ่า ซึ่งจริงๆไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ในบรรดาวัดทั้งหลายที่เป็นวัดเซน ที่นี่เป็นหนึ่งในวัดเซนที่สามวัดที่เขาบอกเป็นวัดต้นต้นกำเนิด ก็มีกันอยู่สามที่ ทีนี้ญี่ปุ่นก็จะมีอารมณ์ประมาณเก่าแก่ที่สุดในวงเล็บแห่งหนึ่งแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่ง
อย่างเงี้ยเสมอ ซึ่งโอเค งั้นก็แปลว่าเวลาเขาพูดเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง มันมีอยู่สามแห่ง เขาก็ขายได้ทั้งหมดทั้งสามแห่ง
เห็นแบบว่านั่งกันเต็มเลยแล้วก็มานั่งดูก้อนหินต้องนับให้ได้สิบห้าก้อน
ใช่ คือเขามีตัวอย่างอยู่ข้างหน้าด้วยนะ เป็นแบบที่ แบบที่ผู้พิการทางสายตา คนตาบอดสามารถจับได้ด้วยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคุณได้ยินเรื่องนี้มา แต่คุณมองไม่เห็นคุณมานับ คุณมาลองสัมผัสดูสิว่ามันเป็นยังไงแบบไหน
อ่า
ซึ่งอันนั้นน่ะจะจับได้ถึง สิบห้า ก้อน เพราะว่าตรงเนี้ยณมุมใดมุมหนึ่งเราก็ยังไม่สามารถที่จะเห็นได้ถึง
โห
สิบห้า ก้อน ทีเนี้ยในแต่ละมุมเนี่ยมันมีเรื่องเลขาคณิต มันมีมุมมันมีอะไรที่มันซ้อนกันอยู่ อย่าง อย่างทางเนี้ยไปถึงถึงทิศเหนือด้านหน้าเนี้ยกำแพงเนี่ยเป็นกำแพงดินที่ผสมกับน้ำมันเป็นดินน้ำมัน อันเนี้ย
อ่าฮะ
ระยะลึกประมาณ สิบ ระยะกว้างเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ทุกอย่างมีการมีสัญญะมีความหมายอะไรซ่อนอยู่
นับได้สิบห้าไหมคะ
ยังไม่ได้นับเลย เพราะว่ากลัวนับไม่ได้
โอเคขอบคุณ
เมื่อกี้นับได้ สิบสี่
สิบสี่เหรอขาดหนึ่ง
ครับ
อันนี้เขาก็ละเอียดมากนะคะสำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะเขาก็มีอักษรเบลให้อ่านด้วยนะคะว่าความหมาย ของก้อนหินเนี่ยหมายความว่ายังไงทั้งหมดมีสิบห้าก้อนแล้วก็จะมีนัยยะแฝงไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นการจำลองมาเมื่อกี้เราแอบดูแล้วเรานับไม่ครบนะ ตอนนี้นะคะเป็น เป็นสวนหินที่หลายๆคนก็จะมานั่งสังเกตมานั่งนับกันมันมีปริศนาธรรมด้วยนะคะจริงๆแล้วมันจะมีองศาแบบนี้ ทำมุมเป็นองศาแบบนี้เลยต้องคอยสังเกตดูแล้วก็จะต้องนับให้ได้เป็นหินสิบห้าก้อนแต่ว่าเขาบอกว่าความหมายของเซนก็คือความที่เป็น zero แล้วก็มีความ emptiness ก็คือความว่างเปล่าก็มีเหมือนเป็นการปฏิบัติธรรมอ่ะพอมานั่งดูกองหินแล้วอ่ะบางคนก็จะแบบว่านึกถึงเรื่องของแบบธรรมะบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองซึ่งตอนนี้หลายๆคนกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เราไปที่อื่นกันดีกว่า <laughs>
เดี๋ยวเรา
ตรงนี้คือศาลาว่าการเกียวโตนะคะ แล้วก็ถ้าตรงไปทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดเทรามาจิค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินเล่นตลาดกัน ตอนนี้แสงกำลังสวยเลยอะ เออ ตรงนี้วิวดีนะ building building ตลาดเทรามาจินะคะ ก็เงียบสงบสไตล์เกียวโตเลยอ่ะ ก็จะมีแบบพวกเอ่อร้านหนังสือเก่าๆ art gallery ใช่ไหมมีร้านขายเครื่องเขียน มีร้านดนตรี มันดูแบบย้อนยุคดีนะ ไม่พลุกพล่านด้วยคนไม่เยอะเท่าไหร่
คือขยี้อะไรขนาด
ชื่อว่ามาริเบลค่ะ ก็เจ้าของเนี่ยมาจากนิวยอร์กเนาะแต่ว่าช็อกโกแลตที่อยู่ในร้านเนี่ยก็คือเป็นช็อกโกแลตจากมาดากัสการ์นะคะ เดี๋ยวเรากินไอติมกันก่อนแล้วกันนะมาริเบลน่ารักมากเลย packaging น่ารักน่ารัก ติ๊งติงมาริเบลรสชาติอะไรคะพี่นงคะ
ของพี่ต้องเป็นสตรอเบอรี่เชอร์เบต something แล้วก็ double dark chocolate
ร้านนี้เป็นไงบ้าง
น่ารักมาก โอ้โห คือแบบละเอียดละมุนตุนมาก แล้วก็ฮารุฮารา
อืม เนาะอร่อยไหม
อ่ะ
เลิศเฮ้ยเขาบอกว่าคุกกี้อร่อยเออเดี๋ยวกินคุกกี้กันนะคะ ร้านนี้คืออยู่ในตรอกนิดนึงนะ แต่สวยมากเลย
สวยมากสวยสวย
ถ้ามาแถวนี้อยากให้แวะเข้ามาอร่อยแน่นอนนะจ๊ะ
เสียหมด อ๋อตอนนั้นผมเดินไปไม่ทัน เนี่ยนี่คือเกียวโต Museum
ข้างหลังของเราก็คือเกียวโต City Museum Hall นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่สวยงามมาก ถ้าอยู่แบบบ้านเราเนี่ยก็คล้ายๆแบบสีพญาอะไรเงี้ยจะเป็นตึกที่แบบเป็นอิฐอิฐนะเป็นอิฐอิฐแบบสีแดงๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ถ่ายรูปสวยมาถ่ายกันได้ เมืองเงียบแล้วก็น่ารักมากเลยนะ